สวัสดีค่ะครูหยกค่ะ
ครูออยค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการ Kokoru ประดิษฐ์ตุ๊กตาจากกระดาษลูกฟูกกันค่ะ และตุ๊กตาที่เราจะประดิษฐ์วันนี้ก็คือ
ปลาหมึกค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อย่างแรกนะคะก็คือกระดาษลูกฟูกสีสันต่างๆค่ะ กรรไกรค่ะ กาวค่ะ ลูกตาค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำส่วนหัวของปลาหมึกกันก่อนเลยค่ะ ก็จะม้วนจากด้านปลายสุดนะคะของกระดาษค่ะ ม้วนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ม้วนให้แน่นเลยค่ะ พอม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ และเราก็ติดกาวที่ปลายนะคะ ติดให้แน่นเลยค่ะ
พอเราติดกาวใช่ไหมคะ แล้วก็ดันส่วนโค้งส่วนแกนกลางนะคะ ให้มันโค้งนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำสองอันนี้นะคะ มาทากาวนะคะ ติดตรงส่วนขอบของมัน แล้วเราก็มาประกบกันอย่างนี้ค่ะ พอเราได้รูปสำเร็จอย่างนี้ค่ะ เราก็นำกระดาษลูกฟูกอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาติดทับม้วนนะคะ ให้รอบเลยค่ะ เพื่อที่จะปกปิดรอยต่อของมันนะคะ
ต่อไปนะคะก็คือส่วนขาค่ะ ม้วนจากปลายเข้ามาเหมือนส่วนหัวเลยค่ะ แต่จะมีขนาดเล็กกว่าส่วนหัวค่ะ และนี่ก็คือรูปสำเร็จของส่วนขานะคะ ทำทั้งหมด ห้า อันค่ะ และเราก็นำส่วนขานะคะ มาเรียงเป็นวงกลมอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็นำส่วนหัวที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาประกอบไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หยอดกาวติดให้แน่นเลยค่ะและนี่นะคะเด็กๆเห็นหรือเปล่าคะว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างของปลาหมึกแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการติดตานะคะ ถ้าติดออกมาสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ทำปากนะคะ ทำให้มีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ วงกลมกบ แล้วเราก็ทากาวค่ะ แล้วเราก็ติดวงตา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการตกแต่งนะคะ น้องๆก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนของพี่ออยจะทำเป็นมงกุฎนะคะ แล้วเราก็ติดไปให้สวยงามค่ะนี่นะคะก็เป็นรูปร่างปลาหมึกที่สำเร็จของครูออยกับครูหยกนะคะ และของน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
สวยหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูหยกกับครูออยก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วมาพบกับรายการ Kokoru ประดิษฐ์ได้ด้วยมือเราในโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ